ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้นะคะบรรยากาศในพื้นที่ของอำเภอหาดใหญ่หลังจากที่มีปภได้มีการแจ้งเตือน
อืม
Cell Broadcast นะคะก็จะเห็นว่า เขาบอกเตือนใช่ไหมคะว่าน้ำท่วมในพื้นที่อำเภอเมือง
ใช่
songkhla อำเภอหาดใหญ่แน่นอนประสบการณ์ของชาวหาดใหญ่ของเราก็ตื่นตัวนะคะหลายคนเนี่ยพอรู้ปุ๊บรีบและโดยเฉพาะรถยนต์เอาไปไว้ที่สูงก่อนนะคะแล้วก็หลายพื้นที่ก็หลายคนตกใจใช่ไหมคะเพราะว่าน้ำรอระบาย
ใช่ ใช่ อืม ใช่
หลังจากอาจจะแน่นอนว่าช่วงนี้ขยะในบางจุดเนี่ยก็ยัง ขังอยู่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะก็ทำให้เกิด
ใช่เมื่อวานนี้
น้ำรอระบายหลายคนตกใจและ
ใช่ เพราะเมื่อวานนี้เนี่ยทางเทศบาลก็ประกาศธงเหลืองด้วย
ตื่นตัว ใช
ด้วยฝนที่ตกลงมาต่อเนื่องตลอดทั้งวันนะ
่ ค่ะ
หลายคนก็เตรียมข้าวเตรียมของและเตรียมตุนของแล้วเผื่อว่าจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำเหมือนช่วงน้ำท่วมใหญ่ที่ผ่านมา
อืม ใช่ค่ะ อืม
แต่ว่าปรากฏว่าก็ผ่านไปได้เมื่อวานนี้
ใช่ค่ะ ผ่านไปด้วยดีนะคะตอนนี้ก็เป็นธงเขียวเรียบร้อยแล้วสถานการณ์คลี่คลายแต่ก็ยังคงต้องเฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่องนะคะปริมาณฝนหาดใหญ่ลดลงนะคะระดับน้ำคลองสายหลักต่ำกว่าตลิ่งทั้งหมดปรับเป็นธงเขียวทั้งเมืองนะคะและยังคงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดพร้อมจัดการในการที่จะเตรียมจัด
ครับ ครับ
Big Cleaning Day นะคะทำความสะอาดเมืองอีกรอบค่ะ สถานการณ์ฝนในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla นะคะภายหลังเมื่อวานนี้มีฝนตกลงมาต่อเนื่องตลอดทั้งวันส่งผลให้เทศบาลนครหาดใหญ่ต้องมีการประกาศระดับการแจ้งเตือนยกธงเหลืองในหลายจุดเสี่ยงน้ำท่วมอาทิถนนสามสิบเมตรถนนสุประสานรังสรรค์ถนนธรรมนูญวิถีถนนประชาธิปัตย์รวมถึงซอยย่อยและชุมชนเสี่ยงที่อยู่ระหว่างการฟื้นฟูเมืองหลังผ่านวิกฤตน้ำท่วมหาดใหญ่ครั้งใหญ่ที่ผ่านมาทำให้ประชาชนในพื้นที่มีการเตรียมพร้อมรับมืออย่างใกล้ชิดนะคะต่อมาในช่วงค่ำของคืนที่ผ่านมาจนถึงช่วงเช้าวันนี้ค่ะปริมาณฝนลดลงอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะบริเวณแนวเขาคอหงลุ่มน้ำคลองเรียนและลุ่มน้ำคลองหวะเทศบาลนครหาดใหญ่ได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการบริหารจัดการน้ำและประสานผู้ว่าราชการจังหวัด songkhla ปรับระดับการแจ้งเตือนจากธงเหลืองเป็นธงเขียวทั่วพื้นที่ปัจจุบันระดับน้ำในคลองสายหลักอยู่ต่ำกว่าตลิ่งทั้งหมดนะคะได้แก่คลองอุตภเปาบ้านม่วงก้องต่ำกว่าตลิ่ง สี่จุดเก้าหก เมตรบ้านบางศาลา ห้าจุดหกหก เมตรและบ้านหาดใหญ่ สี่จุดเก้าเก้า เมตรคลองหวะต่ำกว่าตลิ่ง สองจุดหกสาม เมตรคลองเตย สามจุดหนึ่งห้า เมตรและแก้มลิงคลองเรียน สองจุดศูนย์ศูนย์ เมตรภาพรวมนะภาพรวมนะคะสถานการณ์ได้กลับเข้าสู่สภาวะปกติค่ะ
อย่างไรก็ตามครับเช้าวันนี้ทั่วเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ยังมีฝนโปรยลงมาเล็กน้อย แล้วก็ตกสลับหยุดเป็นระยะระยะนะครับ ก่อนจะหยุดตกตั้งแต่ช่วงเวลา สิบนาฬิกาก่อนจะตกอีกรอบหนึ่งประมาณช่วงเที่ยงนะครับ เพราะว่าทั้งเมืองเนี่ยถูกปกคลุมด้วยเมฆฝน ประชาชนยังคงต้องเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะลำคลองสายเล็กในเขตเมืองที่ระดับน้ำอยู่ในเกณฑ์ปกติ แต่ยังมีปริมาณขยะและเศษซากตกค้าง ซึ่งเทศบาลนครหาดใหญ่เตรียมที่จะเร่งดำเนินการเคลียร์อย่างเร่งด่วน เพื่อป้องกันการอุดตันหากเกิดฝนตกซ้ำ ทางนี้นะครับในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบ ธันวาคม จังหวัด songkhla จะร่วมกับภาคส่วนต่างๆจากกิจกรรม Big Cleaning Day ครั้งที่หนึ่ง แบ่งพื้นที่ดำเนินการออกเป็น สี่ โซนทั่วเมืองหาดใหญ่ พร้อมขอให้ประชาชนติดตามข้อมูลข่าวสารจากทางเทศบาลนครหาดใหญ่อย่างใกล้ชิดนะครับ ก็ขอให้พี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เตรียมความพร้อมด้วยนะครับในด้านต่างๆและติดตามข่าวสารด้วยนะครับ
ค่ะ
สามารถสอบถามข้อมูลสภาพอากาศและข้อมูลต่างๆได้ที่ทางศูนย์วิทยุกุญชร โทร โทร ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ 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 สอง แปด สายด่วนกุญชร เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สี่ สองแสน ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ รวมถึงที่ช่องทาง Facebook เทศบาลนครหาดใหญ่ หรือว่าที่ ไลน์ แอท หาดใหญ่ซิตี้ และ ดับเบิลยู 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 ดอท หาดใหญ่ซิตี้ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ ตรงนี้ก็ต้องติดตามสถานการณ์กันอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
ค่ะ